สวัสดีครับ ร้าน Pro gamer นะครับ วันพุธที่ แปด เมษายนนะครับ คลิปนี้ลองเกม PS2 นะครับผมที่จะจัดส่งลูกค้าวันนี้นะครับ มีทั้งหมดเอ่ออันนี้ลายที่หนึ่งนะครับ สองแผ่น ลายที่สอง สองแผ่น แล้วก็ลายที่สาม หนึ่งแผ่นนะครับ มีแค่นี้สามลายนะครับ แต่จะมีคลิปจากคลิปที่แล้ว เพย์หนึ่งของวันนี้นะครับ จะมีเกมที่ผมลองเปิดกับเครื่อง เพย์หนึ่งแล้วมันเกมมันสะดุดเกมมันกระตุกให้เห็นนะฮะ ก็จะเอามาลองให้ดูในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าปัญหาก็คือที่มันสะดุดที่มันกระตุก เพราะว่าเครื่อง เพย์หนึ่งผมหัวอ่านมัน มันจะไม่ค่อยดีนะฮะ เลยเอามาลองขอลองให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการแบบให้ดูให้ลูกค้าดูนะครับว่าเครื่อง PS2 มันอ่ะก็มีความสามารถเปิดเล่นเกมแผ่นแผ่นเกมอ่ะ เพย์หนึ่งได้นะครับ เนี่ยมันก็มีอยู่ห้าเกมด้วยนะฮะ อันนี้ลองให้ดู ก็จะดูให้ดูตรงจุดที่มันกระตุกนะครับ ให้ดูนะฮะ เมื่อตอนที่ลองในเครื่อง เพย์หนึ่งแล้วมันกระตุก แต่พอแผ่นมันมาลองในเครื่อง PS2 ปุ๊บก็จะเนี่ย มันก็จะลื่นเลยนะครับ ไอแผ่น Final เจ็ดจะกระตุกตรง Movie ตรงเริ่มเกม เนี่ยตรง New Game เนี่ยข้างใน เนี่ยตรงดาวเนี่ยครับ มันจะกระตุก อันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะแบบนี้เลย คือแผ่นเกมอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ย คือลองให้ดูเพื่อให้รู้ให้ลูกค้าแบบได้ทราบว่า ตัวแผ่นเกมที่ที่มันเปิดแล้วกระตุกกระตุกทุกแผ่นเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากที่แผ่นนะครับ มันเกิดจากที่หัวอ่านเครื่องเพย์หนึ่งผมมันสภาพไม่ดีนะฮะ ก็มันมีการกระตุก ก็เลยมาลองในเครื่อง PS2 ที่สภาพหัวอ่านมันดีกว่านะครับ พอมันดีกว่าเนี่ยก็เลยเปิดลองแล้วมันก็ไม่มีการกระตุกอะไรให้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่งั้นตะกี้ตอนเสียงดาวมันจะกุ้งกึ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 ้งถ้าถ้าใครไปดูในคลิปเพย์หนึ่งผมนะอ่าโอเค เอา เอา จี ที แผ่นหนึ่งอ่ะที่ตะกี้ลองเข้าไอ้แข่งรถแล้วมันกระตุก ลองให้ดูเอ้ยผมลืมกดสองที มันต้องกด power สองที จึ๊กจึ๊กถ้ากดทีเดียวมันจะไม่ติดนะครับ มันจะไม่เข้าเกมให้ อันนี้ก็จะไปกระตุกตอนเข้าเข้าในเกมนะฮะ ตรงเข้าในเกมเนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ย สตาร์ทเกมเนาะ ไม่เป็นเนี่ย มันผ่าน รู้สึกว่าอ๋อไอเกมนี้ไม่เป็นอันเกมนี้ผิดเกมนี้ผ่าน ผมเอาผิดไม่เป็นไรก็ลองให้ดูไปแล้วกัน เกมนี้ไม่มีอะไรก็ตอนลองก็แบบนี้เหมือนกัน ตอนลองในเครื่องเพย์หนึ่งก็แบบนี้เหมือนกันเกมนี้ไม่ได้มีอะไร ตะกี้ลองเป็นเกมสุดท้ายแล้วก็ลืมว่ามันผ่านอยู่ไม่มีกระตุกอะไรให้เห็น ไอ้นี่ Bomberman World จะกระตุกตรงเสียง เสียงตอนเลือก เลือกเมนูไอเกมสตาร์ทอะนะฮะ อ่ะอันนี้ลองให้ดู เนี่ย ตรงนี้กระตุกปะ แต่จริงๆมันตัดได้ เนี่ยมันจะไปมีตรงนี้นิดนึง แล้วก็ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ฟังเสียงดูฮะ เห็นไหมฮะ เสียงเพลงมันจะ ไม่นั่นเลยไม่งั้นดนตรีมันจะต้องถึงต้องถึงต้องถึงอะไรของมัน คือทุกแผ่นนะเล่นได้ทุกแผ่นจริงๆนะครับแล้วก็ปกติเลยไม่มีการสะดุดไม่มีการอะไรนะครับ ทุกแผ่น โอ้ย กล่องผมติด เปิดไม่ออก ออกนะ โจโกโปะก็จะไปตอน title ปกติผมเคยปล่อยเปิดดู title มันต้องต้องหลายแผ่นแล้ว มันไม่เป็นนะ แผ่นนี้ ไอ้รอบนี้ดันแบบเป็น อ่ะให้ดูหน่อย เนี่ย title เลื่อนๆเลย title เสียงมันโดนตรวจจับไหมเนี่ย ไอเสียงโจโกโปะเนี่ย มีลิขสิทธิ์ป่ะ เออ แล้วก็ตอนเข้าเกมก็ไม่มีอะไรละเกมนี้ที่ลอง ไม่มีอะไรละ นะ แล้วก็ยูกิยูกิก็รู้สึกจะเป็น title เหมือนกัน กดสองทีกดสองทีลืม ผมจะได้ลองเกมเพย์สอง ใช่นะมันมีตรงเนี้ยที่กระตุก ตก เนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลย เลื่อนๆเลย นะครับ ตรงนี้ไม่รู้มีว่าอะลองให้ดูละไอ้ที่มันมี ขึ้นขึ้นไตเติลชื่อเกมอะนะฮะ นะ เสียงดนตรีภาพอะไรไม่มีกระตุกเลยนะครับปกติเลย นะฮะเนี่ย คือช่วงนี้ผมต้องมาเสียเวลา ลองแบบนี้เพราะว่าเครื่องเพย์หนึ่งผมสภาพมันไม่ค่อยดีแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเอาไปซ่อมไม่ได้นะฮะเนื่องจากห้างมันปิดอยู่ ผมก็เลยต้องมาเสียเวลา ลองให้ดูในเครื่อง PS2 ช่วงนี้ เสียเวลาอัดคลิปเพิ่ม คือไม่งั้นบางทีลูกค้าก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำคลิปเพิ่มลูกค้าก็จะไม่เข้าใจคิดว่าเออ แผ่นมันไม่ดีที่แผ่นมันกระตุกที่แผ่นนะฮะ ก็ผมก็เลยต้องมาเหมือนกับเอาเครื่อง PS2 มาช่วยยืนยันนะว่าแผ่น ว่าแผ่นน่ะมันปกติแผ่นมันอ่านได้ลื่นเลยนะครับ แต่ทีนี้มันที่อ่านแล้วกระตุกเนี่ยมันเกิดจากหัวอ่าน PS หนึ่งผมมันไม่ดี นะฮะ อ่ะอันนี้นีโม่นะครับนีโม่ นีโม่ เดี๋ยวเตรียมเกมต่อไปก่อน เช็คสอง
Nemo. That's my boy. So, how's the Lucky fare?
Lucky, watch me swim over to that coral.
Okay, I'll meet you there. Why don't you try to swim through all those rings of bubbles on the way?
ให้รอบบ่วง อ่ะ
Good job. Now we're ready to go to school. Follow me and remember you can speed up by pressing the move button.
I will, Dad.
And keep trying to swim through all the rings.
Yeah, yeah, let's go!
ให้บายตามพ่อ นะครับอ่ะ เดี๋ยว เพย์สองแล้วไม่ต้องเปิดดังก็ได้ เพราะผมจะลองเพย์หนึ่งให้ดูว่า ให้ดูแบบเสียงให้ดูภาพไงว่าว่ามันเก็บแผ่นมันไม่ได้กระตุกเลย
Newlywed fever continued to rise in the swamp, and dear Fiona couldn't be happier. Her parents invited her and Shrek to far, far away so they could meet the handsome man she married.
Look, I don't want to be late.
Then I need help collecting eyeballs. It'll be a long.
Be sure to collect all of the eyeballs for snacks on your trip.
อ๋อ เปลี่ยนตัวได้เหรออ๋อเหรอ เฮ้ยเจ๋งเว้ย ชน ไอหอยทาก ตายเลย โอ้ยเลือกเล่นได้ต้องสี่ตัว
Switch character.
เออมีลาก็มีขนมปังขิง เฮ้ยขนมปังขิงมีปลาไอ้ไอ้ไม้เท้าด้วย อืมร่อนเป็นบูมแมลงเลย หืมเหมือนเล่นได้สี่ player เลยหรือเปล่า ผมขอดูนิดนึง เออหนึ่งถึงสี่ player จริงๆเจ๋ง เกมนี้เล่นได้สี่คน บังคับคนละตัวเลย โอ้ยถาดผมติดถาดติด เดี๋ยว อืม ถาดติด อ่ะโอเค เซกาเซกา and เซกา เพื่ออะไรเนี่ย
Sega.
ตัดตัดยังไม่ได้โอเค เดี๋ยวนี้ก็ตัดไม่ได้ ต้องสักพักหนึ่งถึงจะตัดได้แต่ละอัน New game normal มันต้องเช็ค memory card ด้วย รู้สึกผมมี save อยู่หรออันแรก เคยลองไว้นานละ เอออาการของลูกค้าที่บอกว่าได้แผ่นไปเล่นเล่นเล่นไม่ได้บางแผ่นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะมันเป็นยังไง ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน คือ เนี่ยในคลิปคือผมจะลองให้ดูทุกแผ่นนะครับก็คือ แผ่นมันก็จะเปิดติดติดนะครับแล้วก็เข้าไปในเกมได้ทุกแผ่นเลยนะฮะแต่จะมีลูกค้าบางรายนะครับบอกว่า คือเขาเขาไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ทุกแผ่นที่เขาสั่งไปอ่ะนะครับคือบางแผ่นก็เล่นได้บางแผ่นก็เล่นไม่ได้อย่างเงี้ย นะฮะแต่แผ่นที่เล่นไม่ได้เขาบอกมันเปิดไม่ติดเลย นะฮะ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันทำไมเปิดไม่ติดเลย ซึ่งในคลิปผมก็อัดให้ดูอยู่ว่ามันเปิดติดนะครับ แล้วก็ ปกติแล้ว ก็คือผม ก็คือเนี่ย แผ่นที่ลองก็คือแผ่นที่ส่งลูกค้าจริงๆนะครับไม่มีการเอาแผ่นอื่นมาสับ นะครับไม่มีการเอาแผ่นอื่นมาสลับ เพราะว่าแผ่นไลท์นี่คือทำ ทำเกมตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ก็คือมันมีแผ่นแผ่นไว้อยู่แล้วเนี่ยก็คือทำไว้ให้เนี่ยนะครับแล้วก็ส่งนะครับผมไม่ไม่เอาไม่มีความจำเป็นต้องเอาแผ่นอื่นแผ่นที่เสียแผ่นที่อะไรมามาสลับให้สลับไปส่งนะฮะก็คือผมจะเอาความ ไอเหมือนกับเป็นอะไรเชื่อมั่นเป็นมาตรฐานนะฮะว่า ร้านผมอะขายแผ่นเล่นได้จริงๆทุกแผ่นนะฮะ คือผมไม่ได้เอาแผ่นเสียแผ่นอะไรมาให้โอเคแผ่นเสียแผ่นอะไรมันมีนะครับแผ่นที่ทำแล้วเสียแผ่นอะไรมันมีแต่อันนั้นก็คือถ้าผมลองเอามาลองแล้วมันไม่ได้แผ่นมันรู้แล้วว่าไรเสีย ผมก็ทิ้ง ผมไม่เอามาสลับเอามาใส่ลูกค้าให้ให้แบบว่ามาเสียเครดิตตัวเองอะนะฮะก็คือถ้ามันเสียผมก็ทำใหม่ให้อะไรเงี้ยก็คือทำจนเรียกว่าโอเคแผ่นมันดีทุกแผ่นแล้วเนี่ยผมนึงเอามาอัดคลิปให้ดูอีกทีนึงว่ายืนยันว่าแผ่นที่ทำมาเนี่ยมันดีมันโอเคละนะแล้วก็มาลองให้ดู ก็คือเนี่ยลองให้ดูติดก็คือติดนะครับ เพราะแผ่นเสียผมก็ทิ้งจริงๆ อ่ะนะครับ แต่คือแผ่นเสียมันมีแต่มันมีไม่เยอะ เพราะถ้าเกิดมันมีเยอะผมก็เหมือนกับมันก็ไม่คุ้มทุนที่จะทำอะนะ ถ้าเกิดว่าทำแล้วเสียหายเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ Anniversary Collection มีให้เลือกเล่นสองภาค เป็น Street สอง Hyper นะครับ กับ Street สาม Street สอง Hyper ก็ รู้สึกจะเป็นภาคสุดท้ายของ เครื่อง Super Famicom เนี่ยแหละ ไอรุ่นที่สิบหกตัว Street สิบหกตัว เพย์ สอง เอ้ย Street สอง สิบหกตัว เออ อันนี้เป็น Street สอง Hyper Super Famicom อ่ะ เนี่ยผมให้กดดูให้ดูตัวละครแล้วกัน แต่เผื่อบางคนจำได้ ก็คือมันเอาภาคไอ้ที่ Super Famicom ภาคสุดท้ายอ่ะ รู้สึกจะสามสิบสองเมกเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอามาให้เล่น เนี่ย Versus Mode ไปเลยแล้วกัน จะได้ดูตัวละคร เนี่ย มันจะมีสิบหกตัว ผมจำได้ ก็คือมันจะมีแปด แปดตัวหลัก แปดตัวหลักก็คือตรงนี้ เนี่ย แปดตัวหลัก แล้วก็เพิ่มไอ้สี่ตัวบอส ไอ้ที่ตัวนี้มา ไอ้ไบสันสกัดเวก้า แล้วก็ บัลล็อก เออ แล้วก็ไอ้สิบหกตัวก็จะมีสี่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา อ่า ที่ อ่า โทมาฮอค เฟยหลง แคทมี่ แคนมี่ แล้วก็ดีเจ เนี่ย ผมจำได้ เป็นรุ่นในซูเปอร์ เนี่ย เพราะกราฟิกผมก็ดูแล้วน่าจะเป็นซูเปอร์ แล้วผมเลือกให้คอมไม่ได้เหรอ เวรกรรม แล้วผมทำอะไรไม่ได้ด้วย กดออกก็มาออกไม่ได้ โอเค จะจะเปลี่ยนภาคอะกดอะไรอะ ไปลอง Street สามให้ดู แต่ไม่เป็นไรลองแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคมันยี่สิบกว่านาทีแล้วด้วย เพราะว่าวันนี้ผมอัดคลิปเป็นชั่วโมงเลย เพราะว่าไปเสียเวลากับเพย์หนึ่งลองลองตั้งสี่สิบกว่านาทีนะครับ อ่ะขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ